คุณครูประจำวิชาภาษาไทย คุณครูสุพรชัยวิไลหอม คุณครูที่ปรึกษา คุณครูอรุณศรีโทรเลข และคุณครูกัญญาณัฐลาภา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมรับฟังการแสดงได้แล้วณบัดนี้ ณเมืองรัตนราช
ท่านขุนขอรับ
เอ็งมีกระไรหรือไอ้ห้าว
มีพระราชสารมาถึงท่านขุนขอรับ
พระบรมราชโองการ บัดนี้มีพระบรมราชโองการ รับสั่งให้ขุนปฐมพิชิตตะเลงเข้าราชการสนองพระเดชพระคุณเป็นแม่ทัพหน้าออกศึกในยามสามวันพุ่ง รับสนองพระราชโองการ ไอ้แดง เอ็งช่างน่ารักเหมือนพ่อเหมือนแม่จริงเลยเนอะ อืมดูมันทำสิช่างน่าชังจริงๆอืม
ท่านขุนเจ้าคะท่านขุนเจ้าคะ
เอ็งมีกระไรหรือ อีห้าว
พวกพม่ามันมาถึงเมืองจันทร์แล้วเจ้าค่ะจะทำอะไรดีเจ้าคะ
เอ็งจงไปเตรียมกำลังให้พร้อมพรุ่งนี้ข้าจะไปรบ ที่บ้านจันทร์ ตามพระราชสารของพระพิชิตชัย ไปไปไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พระบรมราชโองการ
ที่เราต้องจากกันแล้ว จูบลูกจูบเมียให้พอ เถิดน้อยอดรักทูลกระหม่อมเมียแก้วกับของเราแล้ว ที่ต้องพรากจากกัน อยู่ทำไมต้องห่วงนวลเนื้อ ผู้ชายพายเรือขอให้พี่เชื่อแจ่มจันทร์ นอกจากผัวนั้นแล้วเมียไม่ขอเปลี่ยนใจ ขอแต่พี่ อย่าลืมวาจา พอเซ็นสมา แล้วพี่อย่ามัวทลาย รีบกลับไวไว นะผัวจะ ผัวจ๋า เสร็จศึกพี่จงนึกถึงน้องอย่าให้ต้องมองเฝ้าคอยชะเง้อเมอ อย่าคว้ายิ่งคืนไม่น้องคืนคง ห่วงลูกห่วงเมียบ้างนะ อย่าปล่อยเลยละให้ลูกเมียต้องอกตรม เมียคงรักผมถ้าพี่พาเมียน้อยมา อยู่บ้าน น้องจะมันสวดมนต์ช่วยวอนคุณพระ ให้ช่วยรักษา ปกป้องกายาให้ทั่วพ้นจากภัยรี สางแล้วไก่แก้วแววมา รีบไปเถิดนา ไปทำตามหน้าที่ ขอให้โชคดีมีชัยชนะกลับมา ขอให้โชคดี มีชัยชนะ กลับมา